สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโคมประทีป พระนามาภิไธย สธ แก่วัดทุ่งห้วยทราย บ้านทุ่งห้วยทราย ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ณัฐพงษ์ฉลาดแย้ม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เป็นผู้อัญเชิญโคมประทีปพระราชทานในครั้งนี้ เพื่อเข้าสู่ศาลาการประเรียน ณ วัดทุ่งห้วยทราย
ค่ะขบวนอัญเชิญก็พร้อมที่จะเคลื่อนเข้าสู่ศาลาการประเรียนแล้วนะคะ ชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งเป็นผู้อัญเชิญโคมประทีปพระราชทานในครั้งนี้
และได้รับเกียรติจากนายวุฒิพงษ์ใจยศ นายอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายสักการะเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เรียนเชิญท่านประธานในพิธี
จากนั้นประธานในพิธีนำกล่าวพระปริตร พร้อมถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ประธานในพิธีพร้อมเหล่าข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนรับพร พร้อมกล่าวลาพระรัตนตรัย เป็นอันเสร็จพิธี